ลี่ยนไปเรื่อยๆดีกว่าเปลี่ยนไปเรื่อยๆดีกว่า
เปลี่ยนไปเรื่อยๆดีกว่าเปลี่ยนไปเรื่อยๆดีกว่า
ได้มาจัดไปขุนพลมาต่อกันฮะสำหรับภารกิจที่สองปึ๊บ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 
ยังไม่หมุนเลยพี่มีสิทธิ์ไหม
ยังเลย หูมาได้ไงเนี่ยไม่มันจับสัญญาณจับสัญญาณ
อ๋อโอเคหนึ่งสองสาม
โอเค ไปฮะไปฮะมาครับเต๊ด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 มาดูฮะว่าโจทย์ข้อที่สองของภารกิจแรกนี้จะคืออะไรครับปึ๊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 บฮึบเป็นเอาละครับผมเป็นน้ำมะนาว
น้ำมะนาว
เอ ออ่ะดังนั้นขุนพลตรงกลางเลยมาต่อกันฮะสำหรับภารกิจที่สองนี่ใช่ครับนี่คือน้ำมะนาวครับใช่ครับคุณดูเป็นอะไรฮะ
ใช่ครับน้ำมะนาว ชิมไหมครับ
คุณดูเป็นอะไรครับ
เผื่อเผื่อไม่เชื่อว่านี่น้ำมะนาว
คุณดูเป็นอะไรฮะ ฮะไม่เชื่อเหรอทำไมอ่ะดูเป็นอะไร
ผมว่า มันก็มะนาวอยู่นะพี่
น้ำมะนาวเออ
เอ็นดู
นี่หลังจากที่ขุนพลใช้ Sensodyne Repair Protect เรียบร้อยแล้ว
ครับ
นะต้องมาดูพิสูจน์กันตรงนี้เลยว่าเขาจะสามารถดูดน้ำมะนาวซึ่งเป็นน้ำมะนาวคั้นสดนะฮะจากจำนวนลูกมะนาวทั้งหมดหนึ่งสวนด้วยกันนะฮะเนี่ยเราบีบมาหมดสวนเลยในนี้โอเคพร้อมไหมพร้อมไหมอ่ะพร้อมแล้วจัดไปฮะอื้อหืออื้อหือเป็นไงเห็นไหมชิลมากไม่มีแบบอาการเสียวฟันไม่มีจี๊ดไม่มีแป๊บดูดิเนี่ยคุณจะดูดได้อย่างมั่นใจจะเอ้ยโอเคอ่าเรียบร้อยนะครับอ่าขอเสียงปรบมือด้วย
ลองลองชิมไหมฮะ
อะไรนะ
ลองลองชิมต่อไหมฮะ
ฮะ
ชิมไหมฮะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะฮะโอเคขอบคุณมากอ่ะบอกหน่อยบอกหน่อยนี่เราดูดหรือว่าดื่มน้ำมะนาวเข้าไปแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงอืม
โอเคโอเค ก็อร่อยนะครับผม
มันก็อร่อย
รู้สึกว่าเป็นมะนาวที่เขาชื่อว่า Sensodyne เขาก็เลือกมาอย่างดีแล้วก็คัดมาจากเอ่อสวนมะนาวที่น่าจะแบบว่ามีคุณภาพมากๆรู้สึกว่าน้ำแข็งที่เขาใช้ปั่นเมื่อกี้ก็น่าจะเป็นน้ำแข็งที่เขาเอามาจากขั้วโลกเหนือที่แบบว่าคั้นมาเอ๊ะ
อืม โอ้โห ครับ ครับ
น้ำแข็งน้ำแข็งคั้นไม่ได้ดิ
น้ำแข็งคั้นไม่ได้ฮะคัดมา
เอาจริงเริ่มไปเรื่อยละ
เออนะเราคนไทยเราพูดไปเรื่อย
จะบอกว่า เมื่อกี้กินน้ำมะนาวแล้วเบเบครับไม่ไม่ทรงไม่เสียวเลยฮะ
ครับ เออคือมันไม่ใช่แค่ความเปรี้ยวมันคือความเย็นด้วยนะ
ถูกต้อง
แต่ไม่มีอาการแป๊บมีไหม
ไม่มีฮะ
ไม่มีอาการจี๊ดมีไหม
ไม่มีอะพี่
ก็ไม่มีอีก
ผมมีมีอย่างเดียวผมแบบมีแต่พวกคุณนะครับยังจะแวะมาได้อีก
เนาะ เออเดี๋ยวนี้ก็แพรวๆเหลือเกินนะแม่พ่อหนุ่มคนนี้โอเคดังนั้นไม่มีจี๊ดไม่มีแปลบ
ครับ
ไม่มีอาการเสียวฟันแน่นอนครับปรบมือกับขุนพลด้วยเก่งมากเก่งมากโอเคไปกันต่อสำหรับข้อที่สามนะฮะในภารกิจที่หนึ่งของเรานะครับนี่ไปฮะ
ถูกต้องครับ ไปกันต่อ มา อันนี้คืออันนี้คืออะไรฮะ
อ่าอ่ายังไม่บอกยังไม่บอกเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ยังไม่บอก
อ่าโอเค
แต่ยังไงคุณก็ต้องได้ทำไม่ต้องห่วง
อ่าได้โอเคมาหนึ่งสองสาม
ได้ฮะ อ่าเต้นไปแล้วนะ ดื่มน้ำมะนาวไปแล้วนะมาลุ้นกันต่อนะฮะสำหรับภารกิจต่อไปโจทย์ข้อนี้คืออะไรนะครับเติร์ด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 นี่ไงมาแล้วมาแล้วและสำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ
อ๋อ
นั่นก็คือจะต้องทาน
โอ
มะนาวนะครับแบบสดๆครับนี่
้ แย่แน่เลยเสี่ยว
เราฝานมาให้เรียบร้อย
เสี่ยวแน่เลยอะแก
เฮ้ยเฮ้ยเออนี่
แต่ไม่เป็นไร
ครับ
ตอนเช้าตื่นมาใช้ Sensodyne ละ
อืม
ไม่น่าจะเสียวเท่าไหร่
เออเขาใช้ Sensodyne นะครับ Repair Protect มาเรียบร้อยนี่มะนาวสดๆนะ
อันนี้มะนาวนะพี่เผื่อพี่พี่ไม่เชื่อ
เออ ตะกี้ยังสงสัยน้ำมะนาวอันนี้ก็มะนาวจริงๆมะนาวแท้เลยมะนาวแท้จะไปกล้องไหนกล้องไหนนี่นี่นี่ในไลฟ์ดูฮะดูครับมะนาวแท้ๆบอกเลยนี่จริงๆเห็นแบบก็เปรี้ยวแล้วนะรู้สึกว่าเปรี้ยวแน่นอนแต่นี่ครับมาดูขุนพลจะพิสูจน์ให้ดูว่าถ้าเราใช้
อันนี้มะนาวนะ แบบ
Sensodyne Repair Protect
ระหว่าง ระหว่างกินมะนาวเสียวผมเสียวฟันกว่าอะไรอะ
อืม
เสียวกันมาดู
มาจัดไปครับขุนพล
หนึ่งสองสาม
ฮึบดูดิดูดิมีที่ไหนจะมาจี๊ดจะมาแป๊บ
เบเบพี่เอ
โอ้โห
อ
โอ้โห
เรื่อง
นี่
เรื่องเบื่อครับมามาดูดิขิงอะไรไม่รู้เลย
ไม่เลย มาได้อีกมาได้อีกขุนพลแบบนี้มาได้อีกเลย
ขออีกสักนิดนึงได้ไหม
อ่ะได้ได้นี่บอกเลยไหมมันไม่ต้องกังวลนะเราแบบมั่นใจอยู่แล้วอะนะครับเดี๋ยวขอเป็นลูกเลยฮะขอเป็นลูกเลยนะครับ <laughs> เห็นคุณมั่นใจไงพี่ก็เลยจัดเป็นลูกให้เลยนี่อีกชิ้นก็ยังไหวอ่ะเนี่ยใครแบบสายกินชอบทาน
รีวิวแบบเอ่อบิลเอ่อวอล์กวอล์กวอล์ก
เอาฮะอ่า food blogger food blogger นะฮะนี่ดูฮะดูฮะ food blogger โอ้โห
มาหนึ่งสองสาม
จัดไปฮะอืมอืมเป็นยังไงล่ะทุกคน
ทำหนึ่งกำลังกลืนกำลัง
สองชิ้นก็ยังไหว
กำลังเม้มอยู่
เออฮะ
เฮ้ยไม่เสียวฟันเลยพี่
ไม่มีปัญหา ไม่เสียวฟันเลย
เป็นไปได้ไงอ่ะเฮ้ย
เอ อนี่ไงล่ะ
หรือว่า
เพราะว่า
Sensodyne
รีแพร์
and Protect
โอ้โห
กินแล้วโนโนวามินเต็มฟันเลยอะเนี่ย
นี่แหละ อ่ะ <laughs> โอเคนะครับเพราะฉะนั้นถือว่าโจทย์ข้อนี้สำเร็จครับปรบมือให้กับคุณพลด้วยเอาทิชชู่หน่อยไหมทิชชู่หน่อยไหม
กินแล้วไม่เสียวเลย ไม่เป็นไรครับ
ไม่ต้องเนาะต่อได้เลยนะฮะ
ไม่เป็นไรเลย ต่อได้เลยครับพี่
อ่ะยังเหลืออีกสองภารกิจใช่ไหมอีกสองภารกิจอีกสองภารกิจ
โอเค
ตอนนี้เราขาดมีอีโมจิใช่ไหมกับโลโก้ Sensodyne นะครับผมไปต่อฮะ
โอเค หนึ่งสองสาม
ไปฮะเติร์ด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  แหมพอเรามั่นใจนะดูแลดีเนี่ยมันก็ดีไปหมด นะฮะ ปึ๊บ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 อ่ะสาม
เอาอันใกล้ๆอันใกล้ๆเนี่ยอันใกล้ๆอ่ะอยู่นี่อยู่นี่อ่า
อ่ะหมุนอ่ะใกล้ๆเลยใกล้ๆเลย ใกล้ๆเลยโอเค นะครับโลโก้ Sensodyne
คืออะไรอะครับ
อันนี้จะเป็น เป็นคำถามแหมชอบชอบน้ำเสียงในการตกใจนะฮะชอบมากโอเค
คำถาม <laughs>
คำถามครับจริงๆก็เป็นการให้ขุนพลเนี่ยได้บอกครับจุดเด่น
ครับ อ่ะ
ของ Sensodyne Repair and Protect นี่
ครับผม
มีอะไรบ้างอ่า
จุด จุดเด่นคือวันนี้มีคนหล่อมา ขาย
<laughs> โอเค
ล้อเล่นล้อเล่นคือก็บอกไปแล้วว่า
ครับ
คือ Sensodyne Repair and Protect อันเนี้ยครับเขามีเรียกว่าสารโนวามินนะครับที่ช่วยช่วยลดอาการเสียวฟันแล้วกันเราเล่าให้เข้าใจง่ายๆโดยที่การที่มีโนวามินเนี่ยซึ่งตัวนี้เป็นตัวเดียวด้วยที่มีสารนี้
อืม ครับ อ่าสูตรเดียวเลยที่มีสารนี้
ทำให้ สูตรเดียวกันเลยที่มีสาร
ครับผม
ทำให้ตัวอื่นเนี่ยเขาเรียกว่าตัวเนี้ยเขาจะมาแรงกว่าเรียกว่าลดอาการเสียวฟันมากกว่าอันอื่นสามเท่าเลย
อืม อ่าถูกต้องเลย
อันนี้คือหนึ่งข้อถูกต้อง
ครับผมเนาะแล้วก็อีกหนึ่งจุดเด่นก็คือเป็น
เป็น
สูตรที่ทันตแพทย์
แนะนำ
อ่า
คือฟอกฟันเสร็จทันตแพทย์นี่เอาไปใช้
ปาใส่เลย
Sensodyne
ปาใส่แบบนี้เลย
ยื่นยื่นให้ดีกว่า
ยื่นให้ดีกว่านะโอเคนะครับเพราะฉะนั้นนะฮะนี่เป็นจุดเด่นของ
โอเค
Sensodyne Repair and Protect นะฮะอย่างที่บอกกันไปย้ำอีกทีมีสารโนวามิน
ถูกต้อง ครับ
นะซึ่งเป็นเขาเรียกว่าเอกสิทธิ์เดียวของ Sensodyne Repair and Protect
ครับผม
มีสูตรเดียวเท่านั้นนะฮะแล้วก็ด้วยนี่แหละสารโนวามินนะครับก็จะมีประสิทธิภาพครับในการลดการเสียวฟันสูงกว่าสูตรอื่นได้ถึง
ครับ สามเท่า
เอ อสามเท่า
เฮ้ยเก่งมากอ่ะ
เก่งมากนี่
นี่คุณ
เวลาชี้เลขสามไม่เอานิ้วแบบนี้ขอนิ้วแบบนี้ได้ไหมครับอ่าสามเท่าสามเท่า
เก่งนะ เอ อ เดี๋ยวนี้มันมีนี่เวลาไปไปงานเนี่ยเขาจะมีป้ายแบบห้าลบสอง
แบบไหนแบบไหน เออ อ่า
ไอตอนแรกว่าห้าลบสองอะไรวะแล้ว
คืออะไร
มันคืออย่างเงี้ยครับ
อ๋อห้าลบสองคือสาม
หมายถึงว่าเขาให้ทำอย่างนี้ ชอบชอบไอเดียมาก
สามแบบนี้สามแบบนี้
ดีนะเขาไม่มาแบบเป็นสมการให้มันนั่งลบเลข
อ่าฮะ
อันนี้ไม่ไหวนะครับ
อ่าฮะเราคือแบบโจทย์เลขอาจจะเข้าใจยากเนาะแต่ไม่แต่ขุนพลหล่อมากอันนี้เข้าใจด้วยนะ
เอา เข้าจริงนี่ <laughs> จริงผมเข้าใจความรักของทุกคนมากเข้าใจง่ายดี
<laughs> โอเค
อะไร
นะฮะอ่ะแล้วก็ทันตแพทย์แนะนำนะฮะสำหรับการลดการเสียวฟันเป็นอันดับหนึ่งเลยสำหรับสูตรนี้นะครับเพราะฉะนั้นถือว่าถูกต้องทั้งหมดเลยนะครับ
ครับผม
แม่ หล่อด้วยเก่งด้วยข้อมูลเป๊ะด้วยสุดท้ายสุดท้ายจริงๆมันเหลือแค่อันเดียวแล้วแต่ก็หมุนหน่อยหมุนซะหน่อยนะฮะ
ได้เอาละฮะ
หมุนให้ลงอีโมจินะฮะ
หนึ่งสอง
ปึ๊บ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 เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โหพอดีเป๊ะเลยนะครับ
เป็นไปได้ไงหรือว่า
เป็นไปได้ยังไงเนี่ย
หรือว่ามันคือการที่เราใช้ Sensodyne
เอ อ
Repair and Protect แล้วมันแบบความแม่นยำมันแบบ
มันมั่นใจไง
มันมั่นใจไง
พอมันมั่นใจทำอะไรมันก็จะออกมาดีหมด
ถูกต้อง
ใช่ไหมฮะ
อะไรก็พอดีหมด
เออจริงโอเค
ใช่ไหม
อ่ะทีนี้ <laughs> นะครับเราจะมี นะครับเป็นอีโมจิครับอ่าแล้วให้ขุนพลเนี่ยได้ทำท่าตามอีโมจิตามโจทย์เลย
ครับ ครับ ครับผม
ให้ทุกคนได้เก็บภาพกันด้วยโอเค
โอเค
มาเดี๋ยวเราขอ ภาพที่หนึ่งอ่ะภาพนี้ภาพนี้ภาพนี้นี่ครับทุกคนภาพนี้อ่านี่ภาพนี้ภาพนี้พร้อมนะพร้อมนะฮะหนึ่งสองสามปึ๊บโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวพี่อาร์ตถือไมค์ให้ไหมพี่อาร์ตถือไมค์ให้ไหมอ่าได้เก็บภาพกันเต็มที่เลยขออีกหนึ่งทีนะ one two three เอออืม <laughs> โอเคอันนี้เหมือนอะไรฮะตาเอ๋อย่างนี้เหรอตาเอ๋โอเคอ่ะถัดมาถัดมารูปนี้
อันนี้จากที่ตีความไม่น่าจะเป็นแบบว่า
ตีความคือไงฮะ
กินแบบกินมะนาวเปรี้ยวแล้วก็
นี่เอออ่ะถือถืออีโมจิด้วยจะได้ดูว่าเหมือนไหมเออได้ดูดูว่าเหมือนไหมโอเคเอออยากไปศรีธัญญาจังเลยน่ารักเป็นบ้านะคะโอเคอ่ะมาต่อกันอีกหนึ่งอีโมจิครับนี่โอ้ยอันนี้แบบ
อันนี้เวลาอันนี้
โชว์ฟันสวย
อันนี้เวลาเราเจออะไรที่เราชอบเราจะเหยิน
ครับอ่าฮอปฮอปเราจะฮอปใช่ไหม
อันนี้เหยินอันนี้เหยิน
อันนี้เหยินนะอันนี้เหยินนะอืมโอเคอันนี้เหยินอันนี้เหยินโอเคได้อ่ะเอาไหมเอาไหมค้างไว้ค้างไว้ค้างไว้นะ one two three เออเหมือนไหมเหมือนไหมเหมือนนะเป๊ะเลยโอเค
ขอบคุณที่ยังเหมือน
ครับเหมือนสุดท้ายสุดท้ายขออันหนึ่งขออันหนึ่ง
อันไหนครับอันไหน
ขออันหนึ่งขออันหนึ่งอันนี้พิเศษนี่พิเศษคุณพลนะครับนี่ขออีกหนึ่งขออีกหนึ่งอีโมจิอีกหนึ่งท่าเป็นท่าที่ก่อนจะมาเจอ Sensodyne Repair and Protect ที่เราเล่าไงว่าเคยเจอการเสียวฟันเอออยากรู้ว่าตอนที่แบบมีแบบเคยเกิดอาการเสียวฟันเนี่ยตอนนั้นถ้าแบบกินของเปรี้ยวเข้าไปหรือเจอของเย็นเข้าไปเป็นยังไงบ้างอยากเห็นนะฮะลองดูพร้อมแล้วอ่ะให้เวลานึกก่อนได้ไหมนึกก่อนนึกก่อนนะครับนี่จะแบบอุ้ยหรือแบบรู้สึกว่าอุ้ยมันจี๊ดอะไรอย่างเงี้ยได้ปะได้หมดเลยตามสไตล์ขุนพลพร้อมไหมได้ one two three โอ้ยเออเสียงแบบอมกระอย่างเงี้ยมาเลยนะครับแกปรบให้กับขุนพลด้วยไหนเล่าสิเป็นยังไงมันเสียงจะแบบกระเรื่องอย่างเงี้ยมา
แปลกแปลก
แปลกๆนะ
แปลกแปลกแปลก
แปลกๆอยู่
ได้อยู่ได้อยู่
แต่ได้อยู่ถือว่าได้ถือว่าได้โอเคนะคะอ่ะได้สำหรับนะครับภารกิจแรกของเรานะถือว่า mission complete สำเร็จนะครั
เย
บโอ้เคก่อนจะไปภารกิจที่สองคุณบอยขยับมานิดหนึ่งนะครับเพราะว่าภารกิจนี้มันต้องมีการเซตอุปกรณ์อุปกรณ์กันนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าภารกิจที่สองครับขุนพลครับ
ครับผม
กับภารกิจที่ชื่อว่า Sensodyne Perfect Match ภารกิจจับคู่แก๊งคนเก่งลดเสียวฟันนี่คุณช่วยมาถึงช่วงภารกิจสำเร็จ
เอ้า ที่
ครับ
พี่ต้องช่วย
ฮะไม่มีใครคิดจะช่วยหรอ ไม่ช่วยเลยเหรอฮะต้องช่วยแล้วล่ะนะฮะแต่ก็แล้วแต่คุณจะช่วยยังไงก็แล้วแต่
โอเคโอเค
นะครับเรามี Sensodyne
ครับ
นะครับทั้งหกสูตรอ่ารวมถึง
อ่าฮะอ่าฮะ
Repair Protect ด้วยนะครับเรียงเอาไว้เรียบร้อยแล้วทั้งหกสูตรเลยนะครับเราจะมีเวลาสามนาทีครับขุนพล
โอเค สาม
ที่
ตั้งสามนาทีเลยเหรอพี่
ตั้งสามนาที
โอเค
ที่จะต้องเรียงโอ้โหเราอาจจะเขาเรียกว่าสบประมาทไปนิดหนึ่งใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นลดเหลือสามสิบวินาทีครับ
เฮ้ยสามสามนาทีสามนาทีแล้วสามนาทีสามนาทีได้ครับ
สามนะสามนะโอเคจะต้องเรียง Sensodyne ทั้งหกสูตรนี้
โอเค
นะครับให้ตรงกับหกสูตรที่เราได้นั่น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 จะแอบดูไม่ได้นะ
โอเคโอเค
ให้ตรงนะหกสูตรนี้
ได้ได้
พวกเราช่วยกันช่วยกันได้เรียง
เฮ้ย ไม่ต้องช่วยดีกว่าอย่างงี้อ่า
เฮ้ย สายลับเราคุณมั่นอกมั่นใจระดับ
ระดับนี้แล้วไม่ต้องช่วยแล้วครับแหม
เอาซิเอาซิระดับนี้อยู่แล้วนี่ชอบอุ้ยแพ้เสียงในหัวเหรอนี่แพ้เสียงในหัวไม่คิดจะช่วยอยู่แล้วนะครับคุณต้องเรียงพอเรียงเสร็จปุ๊บหนึ่งรอบเราจะดูว่าถูกกี่ตำแหน่ง
ครับ
เข้าใจไหมแล้วคุณก็ต้องเปลี่ยนโอเคป่ะแบบนี้นะไปเรื่อยๆแล้วดูว่าครบสามนาทีจะทำได้หรือไม่คิดว่าได้หรือไม่ได้โดยที่พวกคุณไม่ช่วยเลยนะโอ้มั่นใจทุกคน
ได้ครับ ได้ อ่า โอเค ชอบน้ำอ่ะได
มั่นใจ้ในตัวขุนพลมากโอเค
ชอบชอบมา
ฮะได้ครับอ่ะและหกสูตรของเรานะครับนี่บอกก่อนก็คือมี Multi Care นะครับมี Fresh Mint ดีเรียบร้อยเตรียมตัวนะเราจะเริ่มจับเวลานะและตอนนี้สามนาทีถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับไปฮะไปครับเรียงให้เสร็จก่อนหนึ่งรอบเดี๋ยวจะบอกแน่ๆแล้วบอกไม่ต้องช่วยไงเดี๋ยวบอกไม่ต้องช่วยไงแล้วแต่นะแล้วแต่พวกคุณนะคุณจะช่วยหรือเปล่าอ่าเตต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  ตอนนี้เวลาเดินไปเรื่อยๆแล้วนะใช่ไหมใช่ไหมเออ
เฮ้ยมันเก่งอย่างไรผม
อืมแต่สายตาเนี่ยมองพวกเขาตลอดเลยนะแม่แล้วบอกไม่ต้องช่วย
ผมไม่อยากละสายตาจากพวกเขาไง
โอ้โหโอเคแม่แพรวๆเหลือเกินนี่อันนี้อะไรครับ Deep Clean ใช่ไหม
เออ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 โอ้โอ้โอ้โอเคโอเคเนี่ย
นี่เมื่อสักครู่ หรือเปล่าหรือเปล่าเติร์ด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 
มาครึ่งทางแล้วทุกคน
ครึ่งทางแล้วนะครึ่งทางแล้วนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บใช่ไหม
น่า
Sensitivity and Gum
น่าใช่
ใช่เปล่าอุ้ยลืมบอกต้องหันให้ถูกด้วยนะเติร์ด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 ใช่ไหมใช่เปล่า
มันต้องน่าใช่พี่อันสุดท้ายแล้ว
เฮ้ย จริงเหรอเติร์ดเติร์ดเติร์ดถูกไหมถูกไหมปึ๊บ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 
เอาจริงเริ่มเริ่มไม่อยากเชื่อแล้ว
อ่ะมั่นใจไหมมั่นใจไห โอเคถูกหรือเปล่า ไหนบอกไม่ช่วยไง เราอะช่วยฉ่ำเลยพวกเราอะแค่เขาส่งสายตาพวกคุณก็แพ้ทางเขาอะใช่ไหมโอเคนะครับเพราะฉะนั้นครับทั้งหกสูตรเรียงได้ถูกต้องนะครับโอเค ไม่ได้แกล้งเลยอะ
เป็นไปได้ยังไงอะแก
ไม่ได้แกล้งแบบจะสลงสลับหน่อย
ไม่มีไม่มี
ไม่ได้แกล้งเลยนะครับโอเคนะฮะ ทันไหมใช้เวลาเท่าไหร่ทันใช่ไหมฮะโห
พี่พี่เขาบอกทันครับทัน
เออ
ทันฮะ
เร็วมากเลยนะครับอ่ะโอเคนะครับเพราะฉะนั้นครับภารกิจนี้ถือว่าทำสำเร็จนะครับผม
เย้
โอเคนะฮะ
โอ้โห
ซึ่งภารกิจนี้
ครับ
การที่สำเร็จเนี่ยไม่ได้เกิดจากเขาคนเดียวถูกต้องไหมแต่เกิดจากทุกๆคนลัคกี้แฟนห้าสิบท่าน
แล้วก็ Sensodyne ที่ผมใช้แปรงฟันตอนเช้า
ใช่
เป็นสูตร Repair and Protect
อ่าฮะ
กันฟันเสียวสามเท่ากว่ากว่ารุ่นอื่น
ลดการเสียวฟัน
ลดการเสียวฟัน
อ่า มาถึงสามแล้ว โอเคมัน
กันฟันเสียว
กันก็ได้มัน protect ด้วยไงอ่ามัน protect ได้ด้วยโอเคไม่ผิดไม่ผิด
อ่าอ่าใช่ใช่ ซึ่งโชคดีด้วยว่าเป็นอันที่ทันตแพทย์แนะนำอ่า
เออเฮ้ยแต่เขาไม่ได้โชคดีนะเขาที่ทันตแพทย์แนะนำเพราะว่าเห็นผลจริงไง
ครับ ถูกต้อง
เอ อนะครับดังนั้นสิ่งที่เราจะบอกก็คือพวกคุณเป็นส่วนสำคัญครับทำให้ภารกิจนี้สำเร็จเพราะฉะนั้นมีรางวัลมอบให้นะฮะ
ครับผม เฮ้ย
กับไอศครีมจาก Sensodyne รับไปเลยคนละหนึ่งแท่งนะครั
เอ
บ
๊
โอเคแต่แต่แต่เก็บไว้ก่อนนะยังไม่เสิร์ฟตอนนี้เดี๋ยวมาเสิร์ฟหลังจากทำภารกิจทั้งหมดเสร็จเรียบร้อยโอเคป่ะโอเคนะอดใจรอก่อนนะฮะ
ครับเขาบอกขอร้อนในหน่อยผมร้อนไม่ได้ร้อนในผมดูแลช่องปากดีผมใช้ Sensodyne
โอ้โห
Repair and Protect มาวันนี้ไม่มีร้อนในนะครับ
ไม่มีไม่มี
ไม่มีเราดูแลมาดีไง
นี่
Sensodyne ดูแลมาดีไงมันเลยแบบ
ถูกต้อง
ร้อนนงร้อนในอะไรไม่มีโธ่
แน่นอนเนาะเพราะว่ามันสุขภาพช่องปากเราจะดีมากๆถูกต้อง
ช่องปากผมสะอาดมากตอนนี้ Sensodyne เขาจัดมาให้
นะต้องขออภัยสำหรับคนที่ขอร้อนในด้วย
<laughs>
โอเค แต่มากกว่าร้อนในดูท่านู้น
อะไรฮะ
ดูดู
ขอท่าหมูติดฟัน
เดี๋ยวก่อนเขา ใช้ Sensodyne
ครับ
แล้วหมูก็จะไม่ติดฟัน
ใช้ Sensodyne แล้วหมูติดฟันนี่แปลกๆเลยพี่
เอาแปลกๆอยู่แปลกๆอยู่โอเคนะครับผมอ่ะเรียบร้อยแล้วสำหรับภารกิจที่สองถือว่าผ่าน อ่ะ
เย่
มาครับคุณบอลครับแล้วก็อย่ามาด้านนี้เลย
ครับ มาครับมา
โอเค ผ่านไปสองภารกิจแล้วนะฮะ
อุ้ยเร็วมากเลยพี่
และคุณก็ถือว่าทำสำเร็จหมดเลย
เร็วมาก
ถือว่ายอดเยี่ยม
ครับ
มีอะไรอยากจะบอกทุกๆคนไหมที่เขาก็ทำให้คุณผ่านภารกิจที่สองนี้ได้
มีใครเสียวฟันไหมฮะ
ไม่มี
มีหน่อยฮะมีหน่อย
ไม่เพราะเขาเขามีเขาได้ใช้แล้ว
อ๋อ
เขาใช้แล้วไง
ใช้มาแล้วโอเค
เขาจะมาเสียวได้ไงแล้วเขาใช้แล้ว
เข้าใจได้เข้าใจได้เข้าใจได้
ก็เหมือนเราไงเหมือนเหมือนขุนพลไง
ผมใช้มาตลอดแล้ว
เออใช้มาตลอดนะโอเคอ่ะดังนั้นตอนนี้นะครับเราจะเข้าสู่ภารกิจสุดท้ายนะครับ
ครับผม
นี่วันนี้ถือว่าทำได้ดีนะผ่านแล้วสองภารกิจแล้วแบบผ่านแบบฉลุยเลยอ่ะคือแบบโฟล์มากมาดู